สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สวยแต่รูป สภาพผ้าห่ม มีแต่คราบเต็มไปหมด สาวหน้าตาดี เปิดโรงแรมนอน หนี ไม่ยอมจ่ายค่าห้อง เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม หกหก ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ขอเตือนภัยสำหรับโรงแรมทุกที่ในจังหวัดอุดรธานีค่ะ เขามาพักโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี เข้าพักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหกหก และชำระค่าห้องถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกหก วันที่ สามสิบ เมษายน ถึง สอง พฤษภาคม สองห้าหกหก แจ้งลูกค้าลงมาชำระเงินแล้ว บอกจะลงมาจ่ายเงิน แต่ไม่ยอมลงมาสักที จนวันที่ สาม พฤษภาคม สองห้าหกหก เขาแจ้งเช็คเอาท์ แต่ไม่จ่ายเงิน และใช้ช่วงที่พนักงานไปเช็คห้องลูกค้าที่เช็คเอาท์หนีออกไป และยังทำทรัพย์สินโรงแรมเสียหาย คราบสีแดงที่เปื้อนผ้าก็ไม่สามารถซักออกได้ เพราะมันหลายวันแล้ว แม่บ้านขอไปทำห้องก็ไม่ยอมให้เข้าไป สุดท้ายค่าเสียหายทุกอย่างก็ตกเป็นของพนักงานที่รับผิดชอบ กว่าจะทำงาน กว่าจะได้เงินเดือน ต้องมาจ่ายค่าห้องให้คนที่ไม่รู้จักนอนฟรี มันสมควรแล้วหรอ คนอื่นจะหาเงินได้แต่ละบาท คุณไม่คิดว่าคนอื่นจะเดือดร้อน เพราะการกระทำของคุณ หน้าตาก็ดี แต่งตัวก็หรู ไม่คิดว่าจะเป็นคนแบบนี้ ฝากถึงเพื่อนๆ คนรู้จักของเขา ฝากบอกเขาเข้ามารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำด้วยค่ะ ฝากช่วยแชร์ต่อกันไปด้วยนะคะ เผื่อเขาจะได้ไม่ไปทำกับคนอื่น หรือที่พักอื่นค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ